สวัสดีครับผมณัฐ กิตติสาร อาร์สยามครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยที่โดนน้ำท่วมอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะพี่น้องชาวอยุธยาและก็ปทุมธานีนะครับที่กำลังโดนหนักเลยตอนนี้ อาร์สยามก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวอยุธยาและปทุมธานีนะครับทุกๆท่านให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยสู้ๆนะครับเราคนไทยเองก็พยายามที่จะช่วยเหลือกันอยู่แล้วในในในเท่าที่เราจะช่วยได้นะครับเราทุกส่วนทุกภาคทุกส่วนของรัฐแล้วก็เอกชนก็ช่วยเหลือกันอยู่ยังไงก็อดทนแล้วก็ต่อสู้กันไปนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับ